สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ การเช็ดตัวลดไข้ที่ถูกต้องเนี่ยจะทำจะช่วยให้เด็กของเราเนี่ยไข้ลดลงได้ดีเลยค่ะ ก็สำหรับการเช็ดตัวลดไข้ที่ถูกต้องนะคะ ก็คือหนึ่งเลยก็คือต้องถอดเสื้อผ้าลูกให้หมดนะคะ ไม่ต้องเหลืออะไรไว้เลยค่ะ อันดับที่สองอะค่ะ ภายในห้องก็คือปิดประตูหน้าต่างให้หมดเพื่อไม่ให้มีลมเข้ามานะคะ อันที่สามนะคะ ก็คือเตรียมกะละมังที่ใส่น้ำที่อุณหภูมิปกตินะคะ เน้นเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ให้เป็นน้ำอุณหภูมิปกติ ไม่เอาน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะคะค่ะ แล้วก็ขั้นต่อไปก็คือเอาผ้าเช็ดตัวหลายๆผืนนะคะ มาแล้วก็ชุบน้ำ หลังจากชุบน้ำเสร็จเนี่ยก็คือให้บิดหมาดๆค่ะ ไม่ต้องบิดแห้งมากนะคะ เพราะว่าเวลาเช็ดเดี๋ยวเราจะทำให้ลูกเจ็บค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือให้นำผ้าผืนหนึ่งเช็ดโดยเช็ดเข้าหาหัวใจอะค่ะ จากหัวเนี่ยให้เช็ดลงข้างล่างนะคะ ลงมาที่หัวใจ ส่วนที่ตัวก็คือให้เช็ดขึ้นไปหาหัวใจ ทางเนี้ยเพื่อเป็นการย้อนเปิดรูขุมขนให้เขาระบายได้ ส่วนผ้าที่เหลือค่ะ ก็คือแนะนำให้ซุกตามซอกคอ ซอกรักแร้ ซอกขาหนีบนะคะ เพื่อเป็นการช่วยระบายความร้อนอีกวิธีหนึ่ง แล้วก็สำหรับการเช็ดเนี่ยก็ควรจะเช็ดให้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลยอะค่ะ จนตัวเขาเย็นลง ถึงแม้ลูกจะลองเยอะก็ต้องทนหน่อยนะคะ จะได้ช่วยให้ลดไข้ได้ การใช้น้ำอุ่นเช็ดตัวเนี่ยจะไม่ได้ช่วยนะคะ เพราะว่าน้ำที่ร้อนมันก็จะไม่ได้ลดอุณหภูมิของร่างกายเลย แล้วก็น้ำที่เย็นเกินไปก็ไม่ค่อยแนะนำค่ะ เพราะมันก็จะไปปรับอุณหภูมิร่างกายเราค่อนข้างเร็วอะค่ะ เพราะฉะนั้นที่จะแนะนำก็คือเป็นน้ำอุณหภูมิห้องค่ะ สำหรับการเช็ดตัวก็แนะนำให้ใช้ระยะเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลยค่ะ เช็ดจนไข้ลงดี ก็คือในห้องก็คือต้องเป็นห้องปิดค่ะ ที่ปิดหน้าต่างปิดประตูให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดพัดลมทุกอย่างเพื่อไม่ให้เขาหนาวเกินไป หลังจากที่เช็ดตัวเสร็จอะค่ะ ก็คือให้เช็ดตัวให้แห้งค่ะ แล้วก็แต่งตัวให้ตามปกติได้เลย สำหรับเด็กน้องๆที่มีไข้นะคะ การกินยาลดไข้นี่ก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ค่ะ แต่ว่าอย่างเดียวอาจจะไม่พอค่ะ เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้เขาจะไม่สามารถระบายความร้อนออกมาได้เองเลยค่ะ การเช็ดตัวลดไข้เนี่ยก็คือเป็นการเช็ดเพื่อระบายความร้อนออกมาจากร่างกายของเขา จึงเป็นสิ่งที่เราควรทำนะคะ